เราควรจะใช้ดินที่มีอยู่อย่างจำกัดทำให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่า และบำรุงรักษาเพื่อให้ใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืน ดินเป็นทรัพยากรที่สำคัญต่อการเกษตร เนื่องจากดินเป็นปัจจัยขั้นพื้นฐานในการดำรงชีวิตของพืช ดินนั้นถือเป็นปัจจัยสำคัญในการผลิตอาหารที่มีคุณภาพเลี้ยงดูประชากรโลก แต่ปัจจุบันปัญหาสิ่งแวดล้อมทำให้ดินมีคุณภาพที่เสื่อมลงเรื่อยๆ สำหรับป้าจี๊ดโชคดีมากที่ได้เข้าร่วมโครงการบัตรดินดี ทำให้ป้าจี๊ดรู้จักดินของตัวเองและปรับปรุงดินของป้าจี๊ดเพื่อให้มีคุณภาพมากขึ้นค่ะ ดินป้าจี๊ดเป็นชุดดินปากจันสภาพพื้นที่ค่อนข้างราบเรียบ มีความลาดชัน หนึ่งถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นดินเหนียวจัดลึกลึกมาก มีปฏิกิริยาดินเป็นกรดจัดมากถึงเป็นกรดปานกลาง ความอุดมสมบูรณ์ของดินค่อนข้างต่ำและมีสภาพพื้นที่ค่อนข้างมีความลาดชัน สำหรับดินของป้าจี๊ดตรงนี้เมื่อก่อนปลูกยางพาราเพียงอย่างเดียว พอมาช่วงหลัง ยางพาราราคาตกต่ำป้าจี๊ดเลยปรับเปลี่ยนพื้นที่ส่วนหนึ่งมาเป็นแปลงผสมประสานปลูกทุเรียน ผักและผลไม้ชนิดอื่นๆ แต่มีข้อจำกัดที่สภาพพื้นที่มีความลาดชันทำให้ดินขาดน้ำและมีการชะล้างหน้าดิน เมื่อป้าจี๊ดได้เข้าร่วมโครงการบัตรดินดีเจ้าหน้าที่สถานีพัฒนาที่ดินยะลา จึงได้ให้คำแนะนำปลูกหญ้าแฝก ล้อมรอบต้นทุเรียนและปลูกหญ้าแฝกเป็นครึ่งวงกลม ขวางความลาดเทป้องกันการชะล้างของหน้าดิน
ค่ะสำหรับแปลงของป้าจี๊ดนะคะ ก็จะเป็นศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการพัฒนาที่ดินประจำตำบลทานโตด้วยนะคะ ดังนั้นเมื่อป้าจี๊ดเข้าร่วมโครงการบัตรดินดีกับกรมพัฒนาที่ดินนะคะ สถานีพัฒนาที่ดินยะลาก็ได้มาสนับสนุนองค์ความรู้ และสนับสนุนปัจจัยการผลิตนะคะ เช่นน้ำหมักปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็โดโลไมต์นะคะสำหรับในการใช้ในพื้นที่ทำการเกษตรนะคะ เพื่อปรับปรุงพื้นที่ให้เหมาะสมสำหรับการปลูกพืชค่ะสำหรับพื้นที่ทำการเกษตรของป้าจี๊ดแปลงนี้ ปฏิกิริยาดินเป็นกรดจัดมากถึงกรดปานกลาง ดังนั้นสถานีพัฒนาที่ดินยะลาจึงได้สนับสนุนวัสดุปูนโดโลไมต์เพื่อปรับปรุงดินกรด จนค่า พี เอช ในดินเพิ่มขึ้น พืชสามารถเจริญเติบโตได้ดี
ทุกวันนี้ป้าจี๊ดมีรายได้เป็นรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน และรายปี มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมากๆ ปีที่แล้วที่ได้รับการคัดเลือกเป็นเกษตรกรผู้ถือบัตรดินดีต้นแบบดีเด่น ป้าจี๊ดก็รู้สึกดีใจมาก ที่สิ่งที่เราทำทำให้คนอื่นเห็นและให้ความสำคัญ
ป้าจี๊ดเป็นหนึ่งในหมอดินอาสาที่สถานีพัฒนาที่ดินยะลารู้สึกภาคภูมิใจมาก ป้าจี๊ดนำความรู้ที่ได้จากสถานีพัฒนาที่ดินยะลาไปถ่ายทอดให้กับเกษตรกรในพื้นที่ใกล้เคียง และยังเป็นต้นแบบในเรื่องของการพัฒนาที่ดิน ทำให้เกษตรกรในชุมชนเห็นความสำคัญของการปรับปรุงดินให้เหมาะสมสำหรับการปลูกพืช
ใครมาถาม ใครมาขอป้าจี๊ดก็ให้หมด ไม่หวงวิชา ไม่หวงความรู้จ้ะ เราควรจะใช้ดินที่มีอยู่อย่างจำกัด ทำให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่า และบำรุงรักษาเพื่อให้ใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืน บัตรดินดีได้ความรู้ดี รับบริการดี สนับสนุนสิ่งดี